สวัสดีครับ วันนี้เจอกับน้องเบียร์4x4 อีกแล้วนะครับ วันนี้ ท่านใดที่หารถตอนเดียว four wheel ไว้นะครับ แล้วก็ หาตัวหน้าเก่า นะครับ แล้วก็ รถสวยเดิมนะครับ ลองดูคันนี้แล้วกันนะครับ นานๆผมจะได้มาสักคันหนึ่งนะครับ มีลูกค้าโทรหาเยอะมากครับว่า หาตอนเดียว four wheel ราคาไม่เกิน 500,000 ให้หน่อยนะครับ ผมบอกว่า <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เอามาครับ เพราะว่ามันแพง ถ้าเจอสวยแล้วราคามันพอฟังได้ เดี๋ยวผมเอามาให้นะครับ ก็จำไม่ได้ครับว่ามีใครสั่งไว้บ้างนะครับ ลองดูคันนี้แล้วกันนะครับ คันนี้เป็นรีโวนะครับ ตัว 2.8 เกียร์ธรรมดา four wheel นะครับ รถปี 19 ไมล์69,000นะครับ คันนี้เป็นรถ 2 มือนะครับ ลูกค้าเขาซื้อตั้งแต่เจ้าของเดิมเขาขับได้ 6 เดือน5 ถึง 6 เดือนก็บอกแล้วก็เขาซื้อต่อมา แล้วเขาใช้มานะครับ รถใช้ในกรุงเทพนะครับ คันนี้ ผมไปซื้อมาแถวศรีนครินทร์นะครับ รถไม่ติดลุย แล้วก็เดิมหมดทุกจุดสีเดิมหมดทั้งคันนะครับ มีของตกแต่งก็ครบอยู่นะครับแม็ก ฮัมเมอร์นะครับ แล้วก็มียางนะครับและซุ้มล้อบันไดนะครับ แล้วก็กันชนหลังแต่กันชนหลังเป็นแบบ standard ก็คือแบบติดตั้งมาจากศูนย์นะครับเดี๋ยวผมลองพาดูรายละเอียดก่อนนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจก็ลอง มาดูมาทดลองขับได้นะครับ น้องเบียร์อยู่รามคำแหง 187/1 กทมนะครับ นี่ สวยๆแล้วครับคันนี้สวยนะครับ ไม่สวยไม่เอามาตามสไตล์น้องเบียร์อยู่แล้วครับ นะครับอ่ะลองดู นะครับเนี่ย ยางมิชลินลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาปี 24 นะครับ ซุ้มล้อดู กันชนหน้าไฟหน้าใสกิ๊กนะครับ เนี่ยใสจริงรถไม่ได้ติดลุยเลยนะครับ ไม่ใช่รถดอยนะครับ สี บางๆเดิมๆหมดเลยครับ ดูเม็ดอาร์คดูกระบะ ไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะฮะ เห็นไหมครับ เบาะอะไรสวยงามหมดนะฮะนี่ เลขไมล์69,000นะครับ รถสวยหมดเลย พวกอาร์คพวกอะไรไม่ต้องพูดก็ได้ครับ เพราะรถมันเดิมกับผมคัดแต่รถสวยนะ เนี่ยน็อตไม่ขยับสักตัวหนึ่งเห็นไหมฮะ ก่อนผมไปซื้อนะผมก็เช็คประวัติซ่อมประวัติอะไรเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ แล้วก็ไม่เคยเคลมพวกประกันเลยครับ ประกันชั้นหนึ่งยังมีอยู่นะครับกุญแจ2ดอกนะครับ นี่นะครับนี่ มีตัวน้อยช่วยรีวิวด้วยนะครับ นี่ มีบันไดข้างนะครับ แล้วก็ ยางมิชลินนะครับ XLT นะตัวนี้มันเป็น all terrain นะครับ บางเดิมหมดเลยครับรถนี่ไม่เจาะกระบะด้วยนะครับนี่ นะครับ รถสวยหมดเลยแต่ว่าอาจจะมีพวก ลักยิ้มบ้างนะครับ แต่ว่าไม่เคยเก็บสีมานะครับ ไม่เคยบรรทุกหนักดูกระบะนะครับ เห็นไหม มีคนสั่งเยอะครับแต่ว่า ผม ไม่ค่อยได้เอามาตอนนี้จะมีแคป 2.4 2.8 แล้วก็4ประตูแล้วก็ตอนเดียวคันนี้นะฮะแล้วก็ไททันอีกคันหนึ่ง โฟวินนะครับ นี่สวยๆแล้วครับคันนี้ นะครับ ก็ถ้าเทียบตามปีถือว่าสวยแล้วแหละรถแล้วก็เป็นรถกรุงเทพด้วยไม่ติดลุยด้วยอันนี้ดูช่วงล่างนะผม ไม่ได้ล้างเลยนะครับผมยังไม่ได้ล้าง นะครับ นี่ สวยนะครับรถใครหาอยู่ก็ลองดูนะครับน้องเบียร์อยู่รามคำแหง187/1 กทมนะครับคันนี้คิดว่าอยู่ไม่นานแล้วผมตั้งแค่499เองตอนนี้ปี19หน้าเก่า มันขายกัน52 53มาครับมีเพื่อนจะเอามาฝากขาย529ผมบอกอย่าเอามาเลยราคานั้นผมไม่ได้ขายครับ เราขายตัวนี้ผมไม่เคยขายให้เกิน500,000ไม่ว่าผมจะได้รถสวยขนาดไหนครับจริงความจริงตัวนี้ถ้าผมตั้ง500,000ผมยังตั้งได้เลยครับ แต่ว่าผมถือว่าแบ่งๆกันไปใช้ตั้ง499นะครับ ก็พอคุยกันได้รถช่วยค่าโอนค่าน้ำมันได้เนาะแต่ว่าลูกค้าอย่าต่อเยอะนะเพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยมีรถครับ ดู ของผมคัดมาให้ทุกคันคือสวยหมดเลยครับนี่รถปี19แท้นะครับ น็อตแก้มน็อตอะไรไม่มีขยับเลยฮะเห็นไหมครับ อาร์คเดิมอะไรเดิมหมด ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในตัวผมก็พาช่างมาดูได้เลยครับจ้างมาสัก 3,000 อีกครับ นี่ ของผมเลขไมล์อะไรแท้หมดนะครับผมไม่เคยกรอไมล์นะครับสติกเกอร์เดิมๆบางๆหมดเลยครับนี่ <coughs> สติกเกอร์ตาไก่ นะครับเดิมหมดเลยครับรถ สวยหมดนะครับ ปี19แท้นะครับภาษีอะไร69หมดนะครับพี่ ภาษีมีคอ69ภายในสวยกิ๊บ นะครับ เห็นไหมโฟวินมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถด้วยดู นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเพจ ให้ดูช่วงล่างนะฮะ ผมก็แดดมันย้อนแสงนิดนึงนะผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าเห็นไหมนะนี่ทำให้แบบกลางแดดร้อนๆเลย นะครับลูกค้าจะได้ดูนะครับ ก็ผมไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับ มาดูมาทดลองขับได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดถ้าสนใจไม่มาดูก็ซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยครับ ให้เทรลเลอร์มารับได้เลยถ้าไปถึงแล้วรถไม่ตรงไม่ต้องรับครับ ตรงนี้เป็นลักยิ้มอยู่นะ เหมือนรอยครูดนะครับเดี๋ยวผมลองดูว่าเรียกช่างมาดูดได้ไหมแต่สีเดิมหมดทั้งคันครับไม่เคยเก็บสีมาเลย นะครับ นี่ ไม่69,000นะครับ มือเดียวสองมือนะฮะแต่ว่ารถไม่ติดลุย นะครับ ไม่69,000 กว่ากิโลเขาติดกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะฮะตัวนี้ เห็นไหม อ่ะลองโฟนิดนึง ตัวนี้ทางภาคเหนือเขาชอบนะเขาบอกว่ามันแรงกว่าตัวหน้าหมูป่าตอนออกตัวแต่ถามว่าใจผมขายมาก็เกือบ100คันแล้วผมว่าก็ตามที่เขาแจ้งนะตัวนี้มันออกตัวมันจะแรงกว่านะครับแต่แรงม้ามันน้อยกว่านะ ตัวนี้190ตัวไอ หมูป่ามัน204แต่ตัวนี้เวลาออกตัวมันแรงนะครับ อ่ะลอง four low นะฮะ นี่นะครับ four low นะครับ รถมันใช้งานปกติอยู่แล้วครับเพราะรถมันไม่ติดลุยมันไม่ใช่รถสวนหรือรถดอยครับ ใครที่หาอยู่ก็มาดูครับ 499,000 บาทใครเร็วก็เอาไปก่อนนะครับมันมีลูกค้าสั่งไว้หลายคนถ้าใครสั่งไว้แล้วดูคลิปนี้ ผมการันตีให้เลยครับรถคันนี้สวยนะครับดู ภายในนะครับ ก็อยู่ที่ว่าใครจะ มาก่อนหรือได้ก่อน นะครับของผมตามรายงานอยู่แล้วไม่เสียเวลาแน่นอนครับ กว่าจะได้สักคันหนึ่ง มุดแล้วมุดอีกคัดแล้วคัดอีกราคาต้องฟังได้รถต้องสวยนะครับ ก็มาดูเลยเดี๋ยววนให้อีกสักรอบหนึ่งนะครับเบอร์น้องเบียร์ 0852374942 นะครับน้องเบียร์อยู่รามคำแหง 187/1 กทมนะครับ มาดูมาทดลองขับได้เลยของผมรถสวยเดิม ขัดไม้แล้วสีเดิมทั้งคันนะครับน็อตไม่มีขยับเลยครับคันนี้ นะครับ สวยนะครับเครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างนะครับสนใจก็มาดูได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ